เป็นคนเจอเพลง kaze คนแรกครับ เล่ายังไงดี เล่าย้อนตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอดีตแล้วกันค่ะ คือว่าเพลง kaze wo ถูกเสนอโดย โดยผมเองไหมไม่รู้ แต่ผมเป็นคนส่งลิงก์เพลงนี้เข้าไปในกลุ่มของรุ่นที่หนึ่ง คือแบบว่าตอนแรกรุ่นหนึ่งมีการเลือกเพลงกันก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้เป็นเพลงเพลงนึง แล้วหลังจากนั้นพอส่งไปทาง Official ก็ได้คำตอบว่า อ่า เป็น feel แบบไม่สามารถใช้เพลงนี้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลยมีการ คุยกันอีกรอบทำนองนั้นว่า <coughs> หรือเราจะทำ ori ไปเลยดี หรือแบบเราจะมี choice เพลงอื่นดี แล้วก็จะเป็นช่วงโจทย์ในการที่ให้ทุกคนไปหาไปหาเพลงอื่นมาอะไรอย่างนี้ ก็ ก็มีการเสนอแบบความคิดเห็นจากทุกคนลงมาในในแบบไลน์กลุ่ม แล้วเราก็ไปเจอสอง สองเพลงของ เอส ที ยู เฉลยเลยว่าจริงๆมีมีมีอีกเพลงหนึ่งของ เอส ที ยู ที่ที่เนี่ยใจเนี้ยเชียร์ เอส ที ยู มาโดยตลอดเพราะว่าตั้งแต่เป็นรุ่นหนึ่งมาเราได้เต้นหลายเพลงของ โฟร์ตี้เอท มากๆแบบ CGM48 แบบว่าเหมือนใช้เพลงได้ได้ ไม่รู้สิเราคิดเองหรือเปล่าแต่เราเราดึงดึงเพลงจากวงน้องสาวมาได้บ่อยกว่า บี เอ็น เค หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วในเมื่อแบบเราโอเค เอช เค ที เคยแล้วหรือว่า เอ็น จี ที เคยแล้วหรือว่า อ่า เอ เค บี บางทีก็เอามาแล้วหรือว่าแบบว่า <coughs> มีมีของวงอะไรอีกเนาะอืมเอาเป็นว่าวง น้องสาวของ เอ เค บี ก็ก็มีหลากหลายแล้วค่ะแต่ว่ามี เอส ที ยู นี่แหละที่ยังไม่เคยทำไมเราจะไม่ไม่เอามา <laughs> ก็เลย ก็เลยอ่ามีเราเราดึงสองเพลงมาจาก เอส ที ยู แล้วลองเสนอไปเพื่อนๆดูซึ่งก็ก็มีมีหลาย choice จากเพื่อนๆเหมือนกันนะประมาณห้าเพลงหรือเปล่านะที่ห้าหกเพลงที่ที่มารอบที่สองหลังจากนั้นเราก็ <coughs> เราก็ส่งไปในกลุ่มแล้วก็ให้เพื่อนโหวตกันแล้วทุกคนผลโหวตมันแบบเฉือนกันมากที่ที่ประมาณ member CGM forty-eight มีสิบเจ็ดคนรุ่นที่หนึ่งแล้วก็เพลงหนึ่ง มีแปดโหวตและอีกเพลงหนึ่งมีเก้าโหวตซึ่งห่างกันเลยแค่คะแนนเดียวเราก็เลยได้ kaze wo มา ใช่ผมดังนั้น <coughs> แต่ว่าแต่ว่าจะพูดว่านี่เป็นคนไปเจอ kaze wo matsu หรือเปล่าก็ไม่ได้อยากให้เชื่อแบบนั้นเพราะสุดท้ายแล้ว kaze wo matsu แบบว่าเราเหมือนเคยได้ยินว่า <coughs> มันจะมีมานานแล้วหรือเปล่าคะ แบบว่าจริงๆเพลง kaze wo matsu พวกเรา member เองก็เคยเดาๆกันตั้งแต่แรกๆแล้วว่ามันควรมานะมันเป็นของมันควรเป็นของ ซี จี เอ็ม ดังนั้นเชื่อว่าหลายคนคงรู้จัก kaze wo matsu อยู่แล้วแค่เราเป็นคนส่งลิงก์ก็ไปในไลน์เฉยๆหรือว่าแม้แม้แต่พี่ทีมงานแบบช่วงแรกๆแบบแรกๆสมัยแบบกลิ่นยังเป็นหนึ่งศูนย์หกหรือว่าเป็นกลิ่นเชียงใหม่เย็นๆก็คิดว่า kaze wo คงจะเป็นอีกหนึ่งใน choice ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วและอาจอาจจะแบบเคยจะได้มาด้วยอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็แล้วมันก็หายไปเลย <laughs> ดังนั้นพี่เจนก็เคยแบบเอา kaze wo matsu มาพูดในไลฟ์ของพี่เจนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยดังนั้นก็เลยโอเคผมผมก็เลยแบบว่าเท่าจากจากจากที่เล่ามาก็ก็ก็อยากไม่อยากให้ทุกคนตีความว่าผมเป็นคนเจอนะคะเพราะว่าจริงๆ member จริงๆก็ได้หนึ่งรู้จักเพลงนี้อยู่แล้วแล้วก็อยากได้กันมานานอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ใช่
ก็ถึงช่วง ให้เหตุผลเพิ่มเติมจากแอดมินนะครับ ด้วย นี่นะครับเหตุผลของ ที่แอดมินคิดไว้นะครับ มันก็จะมีอยู่ สี่ ข้อก็คือเกี่ยวกับ หนึ่ง reference สอง character สาม flashback สี่ ซิงเกิลไล่เลี่ยกันก่อตั้งวงนะครับ โดยรายละเอียดจะพูดอย่างนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะ reference นะครับ ก็ เท่าที่เราเห็นกันมานะครับ วง เอส ที ยู และ CGM48 เป็นวงน้องสาว ทั้งคู่นะครับ โดย เอส ที ยู จะมี character แบบคุณหนูของญี่ปุ่นนะครับ เป็นน้องสาวของวง เอ เค บี แล้วก็ CGM48 เป็นวงน้องสาวของ บี เอ็น เค นะครับ มี character แบบคุณหนูภาคเหนือ โดยปกติแล้ว CGM48 จะถูกวาง character ให้เป็นน้องสาวมากๆ ซึ่ง ซึ่งเพลงที่ถูกเลือกนะครับ จะมาจากวง น้องสาวเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเพลง kaze wo matsu ของ เอส ที ยู สี่สิบแปด เนี่ยก็ มีชุดเซมที่คล้าย ชุด เชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก ซึ่งเป็นซิงเกิลเปิดตัวของ CGM48 นะครับ ซึ่งเพลง เชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก เนี่ย เป็นเพลง เปิดตัวของวง CGM48 ไม่แน่ใจว่าชุดเซม หนึ่งศูนย์หก ถูก reference มาจากซิงเกิล นี้ของ เอส ที ยู สี่สิบแปด หรือเปล่า จึงเป็นการดีนะครับที่ เพลงนี้จะถูกยกมาเป็น reference ให้กับ CGM48 อีกครั้งนะครับ ข้อที่สอง Character นะครับ Character ของเพลง kaze wo matsu จะเป็นเพลงที่ถูกดีไซน์ให้มีฉาก วิ่งขึ้นดอยนะครับ และ CGM48 ก็มีความผูกพันกับดอย ภูเขาอะไรต่างๆ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่า เป็นวงที่อยู่ทางภาคเหนือของไทยนะครับ เกี่ยวกับเขาดอยอะไรอยู่แล้ว ก็ โดยความที่มีอะไรคล้ายๆกันนี่นะครับ เป็นทุนเดิม จึง เพลง kaze wo matsu จึงเหมาะสมที่ จะถูกนำมาใช้เป็นเพลงจบของรุ่นหนึ่งครับ ข้อต่อไปข้อที่สามนะครับ Flashback เนื่องจาก เป็นเพลง จบของรุ่นหนึ่งนะครับ จึงมีการ flashback ไปหาเพลงเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก ครับ ซึ่งถ้าดูดีๆ ชุดเซมของ CGM48 ในซิงเกิลเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก จะมีความคล้ายกับ กับเพลง kaze wo matsu ของ เอส ที ยู สี่สิบแปด นะครับ จึงเหมาะสมที่จะเลือก เพลงนี้มา ใช้กับนี่นะครับ เป็นเพลงจบของ CGM48 ครับ และข้อ สี่ ข้อสุดท้ายนะครับ เพลง kaze wo matsu ของ เอส ที ยู สี่สิบแปด เป็นซิงเกิลที่ ออกไล่เลี่ยกับการก่อตั้งวง CGM48 ครับ ในช่วง หก ปีก่อน ที่ จะกำเนิดวง CGM48 นะครับ ก็ เพลงนี้ได้ออกมาก่อน สักประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ก่อนที่จะมีการก่อตั้งวง CGM48 นะครับ ก็มันจะทำให้ เรารู้สึกถึง การ นี่นะครับ flashback ไปถึง ช่วงก่อตั้งวงของ CGM48 ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งจะทำให้ ผู้ชมมีอารมณ์ร่วม เป็นอย่างดี และนี่ก็คือเหตุผล ของความเหมาะสมของเพลง kaze wo matsu ของวง เอส ที ยู สี่สิบแปด ที่ถูกเลือกมาเป็นเพลงจบให้กับ CGM48 ของผมนะครับ นี่เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ ขอบคุณครับ